Apple เปิดตัว MacBook Pro สิบสาม นิ้ว ใช้ Magic Keyboard พร้อม ซี พี ยู Quad-Core ราคารุ่นเริ่มต้น สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท Apple เปิดตัว MacBook Pro สิบสาม นิ้ว ใช้ Magic Keyboard พร้อม ซี พี ยู Quad-Core ราคารุ่นเริ่มต้น สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ก่อนหน้านี้ทาง Apple ได้อัปเดต MacBook Pro รุ่น สิบห้า นิ้ว เป็นรุ่น สิบหก นิ้ว โดยปรับสเปคใหม่ และใช้คีย์บอร์ดแบบ Magic Keyboard ครับ ล่าสุดทาง Apple ก็ได้อัปเดต MacBook Pro สิบสาม นิ้ว ให้ใช้ Magic Keyboard ที่มีปุ่ม Escape แยกเช่นกันครับ โดยทาง Apple ได้เปิดตัว MacBook Pro สิบสาม นิ้ว โดยมีสเปครุ่นเริ่มต้นคือ ใช้ ซี พี ยู Intel Core ไอ ไฟว์ แบบ Quad-Core ความเร็ว หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ พร้อมทั้ง Turbo Boost สูงสุด สามจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ ความจุแบบ เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิก มี Touch Bar และ Touch ไอ ดี ด้วยครับ พร้อมทั้งปรับมาใช้ Magic Keyboard แต่ในส่วนของแรมนั้นยังคงเป็นแรมแบบ ดี ดี อาร์ ทรี เหมือนเดิมครับ มีความเร็วอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ ขนาด แปด กิก แต่มีรุ่นที่เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ มาให้ที่ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ความเร็ว สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ ขนาด สิบหก กิก ในรุ่นที่สูงขึ้นไปครับ เอาละครับ เราลองมาดูจุดที่น่าสังเกตกันของ MacBook Pro รุ่นนี้กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง จุดที่หนึ่งคือตัว MacBook Pro สิบสาม นิ้วรุ่นใหม่นี้ เปิดมาที่ ซี พี ยู แบบ Intel Core ไอ ไฟว์ สี่ Core เลยครับ แต่กลับใช้ ซี พี ยู ตระกูล Core i ในเจนที่ แปด ไม่ได้เป็นเจนที่ สิบ นะครับ จุดที่สองที่น่าสนใจก็คือ เอาแบบเจนสิบ ต้องขยับไปใช้ตัว ดี ดี อาร์ โฟร์ ที่ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ จุดที่น่าสังเกตจุดที่สามครับ แม้กระทั่ง MacBook Air ก็ยังใช้แรมแบบ ดี ดี อาร์ โฟร์ แต่ Apple กลับเลือกที่จะใช้แรมแบบ ดี ดี อาร์ ทรี ใน MacBook Pro สิบสาม นิ้วรุ่นล่าสุดแทนครับ จุดที่น่าสังเกตจุดที่สี่ครับ ฟีเจอร์อื่นๆยังคงใกล้เคียงเดิมครับ คือมี Touch Bar Touch ไอ ดี และหน้าจอ Retina Display ที่เป็นแบบ พี ที แสดงสีได้อย่างแม่นยำ และต่อจอ โฟร์ เค ได้พร้อมกันถึง สอง จอครับ จุดที่น่าสังเกตจุดที่ห้าครับ ราคาเปิดมาเท่าเดิมครับ แต่ใช้สเปคที่แรงขึ้น MacBook Pro สิบสาม นิ้วรุ่นใหม่นี้ มีราคาเปิดตัวที่ใช้แรม ดี ดี อาร์ ทรี เริ่มต้นที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ ส่วนรุ่นที่เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ เริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ทางนี้ทาง Apple ยังไม่ได้ระบุวันวางจำหน่ายของ MacBook Pro รุ่นใหม่นี้ออกมานะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะต้องรออัปเดตกันอีกทีครับ แต่ในตอนนี้ถ้านับกันในลายสินค้าของตระกูล MacBook แล้ว Apple ได้ทำการอัปเดต MacBook Pro สิบหก นิ้ว MacBook Air และ MacBook Pro สิบสาม นิ้วแล้วครับ แต่ในตอนนี้จึงเหลือแค่ MacBook รุ่นธรรมดาครับ ที่ยังไม่มีการอัปเดต เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ